สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้กำลังทำดอกเอื้องผึ้งนะครับเนาะอันนี้เป็น เอื้องผึ้งแบบชาวลำปางนะครับเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่หายากเนาะเขาก็เลยย่างให้มันเป็นกระดาษขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เขาว่าถ้าไข่ได้ตานดอกอันเนี้ยจะได้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าถึงนิพพานนะครับเนาะก็เลยเนี่ยเป็นในส่วนของกระดาษขึ้นมา มีเฉพาะลำปางตีเดียวเท่านั้นนะครับเนาะที่อื่นบ่มีนะครับ
ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่า